สวัสดีทุกคนวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวไก่กันนะครับ ก็จะมีโต๊ะให้เลือกให้นั่งนะฮะ เลือกเส้นที่ชอบได้เลยแล้วไปสั่งที่หน้าเคาน์เตอร์นะฮะ อันนี้จะเป็นส่วนของเครื่องปรุงนะฮะมีผัก นะครับผม หม้อแรกก็จะเป็นไชเท้าตุ๋นนะฮะ ถัดมาก็จะเป็น อกไก่ฉีกนะฮะ เป็นหนังไก่ครับผม แล้วก็ เป็นปีกปลายตุ๋นฮะ หลากหลายนะฮะอันนี้เป็นลูกชิ้นนะครับ อุ้ยหลายหม้อเลย อันนี้เป็นน่องไก่ ปีกบนนะฮะ อันนี้เป็นเอนเต้ฮะที่ทุกคนชอบเลยอันนี้ นะฮะถัดมาเป็นเลือดไก่ครับผม มาเป็นข้อไก่ นะฮะ ตามมาก็จะเป็นตีนอันนี้โหแนะนำอันนี้ตีนใหญ่ นะอันนี้เป็นน่องใหญ่ เป็นเครื่องดื่มนะฮะแก้วสแตนเลสพร้อมกับเครื่องทำน้ำแข็ง เองเลยสะอาดแน่นอน น้ำเปล่ามีบริการให้ดื่ม อันนี้ชามของผมเองฮะ มา ลูกชิ้นก่อนเลยฮะคำแรกเข้าไป ใช้ได้ นะฮะ ตามด้วยข้อไก่ซะหน่อยฮะ ฮะดุนดุนหลุดเรียบร้อย นะฮะแล้วมา test หน่อยที่แรกก็ไม่แน่ใจนะว่าเปื่อยหรือเปล่า ซัดเขาให้ ลองดูครับผมอึ๊บ เปื่อยเลยฮะ เปื่อยจริงๆ กระดูกหลุดปรึดหลุดปรึดหลุดปรึด สบายใจ อร่อยกันเลยทีเดียว นะฮะ อ่าฮะเอาน้ำล้างคอฮะ หวานเค็มนัวก๋วยเตี๋ยวไก่ อันนี้เป็นค่าปรับนะฮะ ก็ตามรายการ